โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะอยู่กับผมมันพีของเกม Minecraft Mod RL ครับนั่นเองนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะ ก็ไปติดเกม Horror นิดหน่อยใน Roblox นะครับผมชุบเพื่อนมันชวนเล่นนั่นแหละหัวอะไรเสียงโกเลมมันดังจัง นะก็จริงๆผมจะมาตายหอแหละวันนี้จะมาตายหอให้ดูนะฮะ ก็คือจริงๆว่าตายหอไปแล้วเยอะเลยนะ ประมาณถึงประมาณเนี่ยชั้นอยู่ตรงหัวผมเนี่ยประมาณ3ชั้นนะมั้งเดี๋ยว3ชั้นท้ายแล้ว นะครับผมแต่ว่าไฟล์เกมมันเสียนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเผื่อคนไม่เชื่อนะไปดูคลิปเลยเนี่ยโอเคเนี่ยทุกคนดูนี่คือวิดีโอที่อัดไว้นะครับ จอดำ นะไม่เป็นไรเรา ตีไปจบเลย นะ บอกเลยว่าแย่มากลบไปเลยแล้วกันนี่อัดไปอยู่นี่เห็นไหม เห็นไหมไฟล์มันค้างไม่ใช่ไฟล์ค้างดิจอมันดำนะครับผมแต่มีเสียงพูดนะโอเคกลับไปที่เดิม โอเคคือผมก็ได้ไปฟาร์มนะครับผมก็คือไปฟาร์มเนี่ยหอคอยมาจนเวลเนี่ย ability ผมมาเนี่ยผมเอาได้ประมาณนี้แหละ นะครับผมคือทุกคน <laughs> บอกเลยแล้วก็ของก็ได้มาประมาณนี้นิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็มีตัวไฟนะตรงนี้มันไหม้ <laughs> ผมไปเผาไว้นะครับผมแล้วก็ได้ตัดต้นไม้รอบๆนี้ไปด้วยนะครับผมหวังว่าจะไปสร้างบ้านในอนาคตนะ โอเควันนี้ผมคิดว่าจะทำการตายหอให้มันหมดเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราเตรียมของแป๊บหนึ่งนะ โอ้เรามีนี้ด้วยเนี่ยไหนวะ มันไปตีมาเอาไม่มีไปแล้ว <laughs> แล้วก็มีอันนี้คือ เป็นกระเป๋าใช่ไหมก่อนอื่นเราต้องรับอันนี้ก่อน agility เพื่อที่เราจะใส่ของได้นี่แล้วผมมีอันนี้นะ ใส่เข็มขัดปุ๊บบวก armor โอเค บวกหัวหนึ่งนะฮะเราจะถึกขึ้นนั่นเองประมาณนั้น และอันนี้มันทำอะไรได้อะผมไม่รู้อะมันเขียนว่า เวทพัสไม่รู้เก็บไว้ก่อน แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปตายหอกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคทุกคนเรามาถึงหอแล้วนะอาจจะได้ยินเสียงเหมือนโซ่กระทบกันนะฮะเพราะว่าเกาะผมมันเป็นเกาะโซ่นะ มาเลยแบบตอนเดินก็ให้มีเสียงความรู้สึกเหมือนโซ่กำลังแบบ สั่นหรือกระแทกนั่นเองนะฮะ นี่ไอ้ชั้นบนผมก็ได้อุดไปแล้วนะชั้นนี้มันเคลียร์ง่ายนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวมันจะมีตัวไหนหล่นมาไหมอุ้ยลืมอุดอีก ยังอุดไม่หมดนี่ยังอุดไม่หมด อันนี้ของผมเคลียร์ไปแล้ว จำได้ว่าอัดอยู่แล้วก็โปรแกรมมันค้างนะทุกคน ค้างเสร็จก็เลยมาดูนะสรุปว่าเรียบร้อยครับผมจอดำ โอเคอันนี้อู้ยังเหลือ ปลาร่า เมื่อกี้เห็นอะไรรู้นะ เพื่อนบ้านที่แสนดีสไปเดอร์แมนโอ้ไม่นิ่งไม่ถึงเดี๋ยวลืมอัพ แม่อันนี้เราไปเก็บมาได้แต่ลืมอัพนะครับผมอัพทันไหม ปลาปลามานี่ต้อง8ใช่ไหมโอ้จะพอไหมเนี่ย โอเคพอพอดี <laughs> พอดีนะ กดเอ้าไม่พอดีเหรอ เอ้ย แย่แล้วแย่แล้วทุกคนขุดไม่ได้ขุดไม่ได้โอ้ยมันมีตัวพิเศษด้วย ตัวพิเศษเหรอตัวพิเศษเหรอ ตัวพิเศษแล้วไงอ่ะ ตีก่อน โอ้ผมติดอีกแล้ว เพราะว่าไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นตัวพิเศษ <laughs> โอ้ย นี่เอาโลกระแทกโลกระแทกกตีโลกระแทกกตีไอพวกนี้เหมือนจะตีขี้เราไม่ได้นอกจาก skeleton ที่ตีขี้ หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมขอ อนุญาตดู อ๋อไม้นี่แค่7หรือทำไมขาดโอเคเลย เดี๋ยวเราจะเก็บเวลตรงนี้แหละ อีกเวลเดียวก็ได้แล้ว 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 ได้ย่างยางอุ้ยซอมบี้พิเศษโอ้โหตีแล้วติดมืด drop อะไร drop ขวานเก็บไว้ก่อนโอเคเราได้แล้ว เราเอากดผิด เราอัพ mining เป็น mining เป็น8ได้แล้วแต่ใช้ได้แล้วนะฮะ ออกไปบวกเลยแล้วกันออกไปบวกเลยกันอยู่ด้านบนกันเต็มอยู่ด้านบนกันเต็มเลย อยู่ด้านบนกันเต็มเลยโอ้ยมีซอมบี้ด้วยมีซอมบี้ด้วยมีซอมบี้ด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเกิดกองเอาพวกนี้เอาพวกนี้ก่อนเอาพวกนี้ก่อน โอ้ไม่ได้เอาขวดน้ำมานะตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย โอ้รอดรอดจู่รอดจู่ อะไรโอ้เยอะเยอะมาก เอาตัวล่างตัวล่างก่อนในจังหวะนี้ขุด ตัวบนไม่ลงใช่ไหมนี่ตายไปซะ อ้วตายไปได้ โอเคทุกคนเรามาถึงแล้ว มาเลยพวกนี้พวกนี้พวกนี้โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บตีรัวๆเลเปียเราเลเปียนะเลเปียได้เปรียบนะ ตีเร็วตีแรงนะฮะตีเร็วตีแรงนะครับผมมา ผีเด็ก โอ้ย โอ้ยตีไม่ได้ มันคือตัวที่น่ารำคาญที่สุดเลยเนี่ย จะไปทำอะไรกันวันนี้ไปทำอะไรกันไปทำอะไรกันอะไรอะไรเก็บ โอ้ยอย่ามุมโมช่วยได้ ขออนุญาตปิดก่อน โหลงมารัวๆเลย ถ้าเราไม่รีบขึ้นไปนี่เราแย่นะ ขออนุญาตเคลียร์ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ไปเก็บของ ตีไปตีไปเราขอเคลียร์ก่อนแล้วกัน ปิดตรงไหนสปิน สปินมีการสปินโอ้ยโอ้ย ปะล่ะปะล่ะ ปะล่ะโอ้โหโดดใส่มันโดดใส่ มันโดดใส่เลย อาจจะภาพแหลกๆหรือกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมันมีตัวพิเศษมีตัวพิเศษตก เราตกเราหนีก่อนอย่าเข้ามาใกล้ไอ้พวกนี้ โอ้ติดใจแมงมุม ได้อยู่เราได้อยู่เราได้อยู่เราได้อยู่ ขอเวลาคิวได้ไหมขอร้อง โอเคขอปิด ไอ้ตรงนั้นก็ปล่อยมันบั๊กไปเนี่ย โอเคเราปิดแล้วนะฮะไอ้กระดูกนี่เราฮิวได้นะครับผม ฮิวรัวๆ โอ้ฮิวมากไปเชิงช้าเชิงช้า โอเคเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนมีสร้อยใช่ไหมสร้อยนี้เอ้ยเพิ่ม damage magic แต่เราไม่มี magic ไง อันนี้ใส่ตรงคอใส่ตรงอ้าวคออยู่ไหนอ๋อใส่ตรงนี้โอเค อันนี้นี่ลูกบอลเพิ่มความแรงในการโจมตีเอ้ยโอเคใส่ไว้นะฮะ ถือว่าดีถือว่าดีเพิ่ม hard armor ด้วย เสียงอุ้ย <laughs> มีอาวุธนะฮะในกล่องมีอะไรอีกเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตรงนี้เราต้องเก็บนะครับผม heart dust หรือเปล่าอันนี้ได้มาอีกแล้วอันนี้คือเพิ่ม damage โอเค damage อะไรไม่รู้ใส่ไว้ก่อน attack speed 4อุ้ยมืดแล้วด้วย โอเคเคลียร์เรียบร้อยนะ ก็คือ heart นี้นะฮะต้องเก็บไว้นะครับผม heart dust นะฮะเก็บครบ9อันเราจะได้หัวใจหนึ่งดวงนะไม่ได้ได้เสี้ยวหนึ่งนะครับผมแล้วเก็บไอ้พวกเสี้ยวๆในครบ9อันจะได้หัวใจหนึ่งดวงนั่นเองนะครับผม แต่เราขึ้นแป๊บนึง ตีนี้ก่อน แมงมุมเหรอแมงมุมเหรอ ต่อเร็วยาวฮะ ปารา ปารา อ๋อมันมีอาวุธ ด้านบนเป็นรูอยู่อะ โอ้โหอยากจะปิดรูด้านบนมาก แต่ปิดไม่ได้สักทีสักที โอ้ยไอตัวนี้โอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมเด้งเลย โดนโยนหรือเปล่า โอ้ยเฮ้ยไอ้นี่ปรสิตปรสิต โอ้โหโหเยอะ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  โอ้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  เหมือนจะติดสโลว์นะเมื่อกี้นะครับผม โอ้โหได้ของมา พอสมควรเลยนะ เก็บให้หมดนะครับผม ถ้ามีธนูด้วยนี่หว่าแต่เราไม่ใช้แล้วกันนะ คิวแป๊บหนึ่งโอ้ยเราขาดน้ำ ไม่ได้เอาอันนี้มานะครับไม่ได้เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ ถังน้ำมา โอ้ยปิดไม่ทัน มาเลยมาเลยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ก่อนเดี๋ยวจะขาดน้ำตาย ซอมบี้ซอมบี้ โอเคเราเริ่มตาลายแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินน้ำก่อนแล้วกันไปเร็วๆโอเคทุกคนผมก็ได้ไปตักน้ำมาเรียบร้อยเลยนะ นี่มา2 ขวดนะครับผม3 ขวด โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์ด้านบนก่อนแล้วกัน อันนี้เรายังปิดไม่หมดเลย ใช้ของเปลืองมากในการปิด ไว้ก่อน อันตรายอันตราย เนี่ยเวลาลงหอคอยดีเราต้องปิดด้านบนนะไม่งั้นอันตรายมากผมบอกเลย โอเคดูอู้ diamond เลยเหรอ เดี๋ยววางไว้ก่อนเราของเต็ม อันนี้เราต้องใช้เราถอดโอ้โหถอดไปได้ของเต็มหมดเลยฮะโอเคผมเคลียร์ของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นต่อเลยแล้วกัน มาลุ้นเอาเอ้ย เหมือนไม่มีเหรอไม่มีโกเลมปะเนี่ยเหมือนไม่ได้ยินเสียงโกเลมอันนี้ลูกโป่งทำอะไรได้กดไปก่อนเลยแล้วกันเก็บไว้เลย เหล็กเก็บไว้นะฮะ โอเคคือชั้นบนเลยนะแล้วกันนะ จ้าเอ๋ โอ้มีตัวเดียว โอ้เอ้า ไม่มีโกเลมเหรอเดี๋ยวมาเสียเที่ยวไปเนี่ยปกติมันจะมีโกเลมบนหอนะฮะถ้าไม่มีมันจะมีเป็นที่ spawn นะครับผมที่ spawn เนาะแต่ว่ามันไม่มีก็แปลว่าอาจจะ bug นะครับผมเนี่ยเปิดกล่องได้เลยนะฮะโอเคแปลว่าเราเคลียร์ dungeon ได้แล้วไงอันนี้ตัวอะไรไหนลองยิงหน่อยดิ ขอหน่อยแล้วกัน ป้าบไม่โดน ป้าบ ช่างมัน เพราะว่าเราเคลียร์ dungeon นี้แบบงงๆใช่ไหม เก็บสี่ไงเอ้ยโอ้อันนี้ของดีแน่ เอาของดีเก็บไปก่อนแล้วกันนะ โอเคทุกคนผมก็ได้เคลียร์ของในตัวเรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่นี้ก็พอแล้ว จริงๆคลิปมันก็สั้นนะแค่ตายหอคอยนั่นเองเนาะ โอเคนี่ผมมีอะไรอวดก่อนตอนที่เข้าเกมตอนแรกนะครับผมก่อนคลิปที่มันจะเสียนะ ผมก็ได้ไป คือผมตายนะก็คือไปฟาร์มนิดหน่อยแล้วมันตายแล้วมันไม่ได้ save จุดเกิดนะครับผม ก็เลยนี่เห็นไว้สองอันนี้ ไปปลดล็อกจุดมานะครับผม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นเมืองหลวง เป็นไง เมืองหลวงเมืองหิมะนะครับผม สุดยอดเป็นเมืองที่ใหญ่โตมาก นี่แล้วก็เจอของดีอีกอันหนึ่ง เจอของดีที่เรามา แล้วฟังเสียงป่ะไหมฟังเสียง เฮ้ย เสียงมันเกย์มาก โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูของดีเลย ทุกคนเห็นอะไรไหม นั่นมันมังกรต้นคลิปหรือเปล่านะ เราจะเพิ่งไปลบหลู่มันดีกว่าเดี๋ยวหมู่บ้านวอดวายนะครับผมเอาไว้ของเราดีๆก่อนนะแล้วก็มาจัดการมันนะ ไปหนีก่อน โอเคทุกคนก็เห็นกันแล้วนะเมืองใหญ่แล้วก็มีมังกรนะ แล้วก่อนหน้านั้นนะครับผมก็คือผมเนี่ยไปหลายที่มากก็คือมันไม่ได้ล็อกจุดเกิดให้ผมนะครับผมก็ได้ไปเจอนะกับซากมังกร นี่2ตัว บอกเลยมันเป็นมังกรตัวเล็กก็ตัวใหญ่นะครับผมแล้วอาจจะมีอาวุธมังกรใช้ในครั้งหน้าก็ได้นะ วันนี้ตายหอคอแบบ easy หอคอนะหอคอยดิ ตายหอคอยแบบ easy มากนะครับผมเพราะว่า ไม่มีโกเลมเสียดายมันไม่มีโกเลมนะ เอาไว้ว่าสำรวจแล้วถ้าเจอหอคอยที่มีโกเลมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาตีโกเลมให้ดูเลยแล้วกันบอกเลยว่าโกเลมเกมนี้โหดมาก นะครับผมระเบิดหอคอยได้เลยแหละ นะ โอเคทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ตายหอคอยแบบ easy มากเพราะมันไม่มีโกเลมเนี่ย โอเค ยังไงก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายฮะ